จริงๆเนี่ย ผมอยากเปลี่ยนชื่อเรียก รัฐสวัสดิการเนี่ยว่าเป็นสวัสดิการประชาชนมากกว่า เพราะพอมีคำว่ารัฐเข้ามาอยู่ในคำว่าสวัสดิการแล้วเนี่ย คนก็มักจะคิดถึงว่า รัฐเป็นเจ้าภาพแต่ฝ่ายเดียว รัฐจะเอาเงินจากไหนมาใช้ คงต้องเก็บภาษีคนไทยจะยอมหรือเก็บภาษีแพง เราจะพร้อมหรือ ผมว่าคงต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า รัฐสวัสดิการเนี่ย หมายถึงสวัสดิการที่รัฐดูแลประชาชนตั้งแต่เกิดจนทั้งตาย ชีวิตคนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย 60-70 ปี เราลองถ่างช่วงชีวิตของคนออกมานะครับจะเห็นว่าตั้งแต่เกิดเป็นเด็กทารกจนทั้งเข้าโรงเรียน เด็กเล็กมาจนถึงประถมมัธยมเป็นวัยรุ่นเข้ามหาวิทยาลัยเป็นหนุ่มสาวจนจบออกมาทำงาน จะช่วยดูแล ช่วยเหลือกันยังไง ได้รับเงินเดือนที่เหมาะสมไหม ถ้าป่วยไข้ตกงานประสบอุบัติเหตุเนี่ยทำงานในโรงงานเครื่องจักรมันตัดแขนไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ย เราจะทำอย่างไร เมื่อมีครอบครัวมีลูกจนทั้งแก่เฒ่า หลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นคนยังไง จนกระทั่งถึงวันที่จากไป ผมว่าบทความของอาจารย์ป่วยอึ้งภากร เรื่อง จากครรภ์มารดาสู่เชิงตะกอนเนี่ย เป็นตัวอย่างรูปธรรมที่ดี ครับที่ให้ภาพของสิ่งที่รัฐควรดูแลประชาชน นะเขียนได้กระชับเข้าใจง่ายด้วย สังคมไทย จำเป็นไหม ที่จะต้องมีรัฐสวัสดิการ ผมเห็นว่าจำเป็น เราผ่านการใช้จ่ายมากมายมหาศาลในประชานิยมมาแล้วเนี่ยเป็น10 ปี ทำไมเราจะทำรัฐสวัสดิการที่เป็นระบบยั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงไม่ได้ ไทย เป็นรัฐสวัสดิการได้ถ้าเราขึ้นจากลมประชานิยม